ปัจจุบันเรามี MOTORWAY ที่สร้างเสร็จเปิดให้บริการแล้ว 2 สายทางนั่นก็คือทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 สายกรุงเทพบ้านฉาง ช่วงกรุงเทพชลบุรีพัทยามาบตาพุดและทางหลวงพิเศษหมายเลข 9 ถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนรอบนอกตะวันออก สร้างความสะดวกในการเดินทางให้แก่ประชาชน แก้ปัญหาจราจรในกรุงเทพปริมณฑลและย่นระยะเวลาเดินทางจากเมืองออกไปยังต่างจังหวัด ด้วยจุดเด่นที่ออกแบบให้รถสามารถใช้ความเร็ว มีการควบคุมการเข้าออกอย่างสมบูรณ์ มีรั้วกั้นตลอดแนว และมีทางแยกต่างระดับในจุดที่ต้องตัดกับเส้นทางสายอื่นๆ รวมถึงมีที่พักริมทางพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวก และระบบควบคุมความปลอดภัยตลอดเส้นทางทำให้ปัจจุบันมีปริมาณการใช้เส้นทาง MOTORWAY ทั้งสองสายมากกว่า 800,000 คันต่อวัน รัฐบาลจึงเดินหน้าพัฒนาโครงข่าย MOTORWAY และทางพิเศษมาอย่างต่อเนื่อง โดยกำลังก่อสร้างอยู่ 4 โครงการ รวมระยะทางกว่า 335 กิโลเมตร ประกอบด้วย MOTORWAY สู่อีสานสายแรกกับโครงการบางปะอินนครราชสีมาสำหรับ MOTORWAY สายนี้จะเป็นเส้นทางเชื่อมโยงกรุงเทพมหานคร ภาคกลางกับศูนย์กลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นด้วยระยะทาง 196 กิโลเมตร ใช้เวลาเพียง 1 ชั่วโมง 40 นาที อีกทั้งยังเป็นโครงข่ายเชื่อมต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นลาว เวียดนาม กัมพูชา หรือว่าจีนตอนใต้ จะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในปี 2568 ด้านตะวันตกมีโครงการ MOTORWAY บางใหญ่กาญจนบุรี เส้นทางสายเศรษฐกิจและท่องเที่ยวที่เชื่อมต่อโครงข่ายคมนาคม จากกรุงเทพมหานครปริมณฑลไปสู่ภาคตะวันตกได้อย่างง่ายดาย เป็นทางเลือกใหม่ให้กับประชาชนได้เดินทางสะดวกและรวดเร็วขึ้น ด้วยระยะทาง 96 กิโลเมตร โดยจะลดเวลาจาก 2 ชั่วโมงครึ่งเหลือเพียง 40 นาทีเท่านั้นเองค่ะ สำหรับสายนี้จะได้ใช้ในปี 2568 เช่นเดียวกัน หากจะลงใต้แล่นฉิวกับโครงการ MOTORWAY บางขุนเทียนบ้านแพ้วระยะทาง 25 กิโลเมตร ที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาจราจรติดขัดได้อย่างมาก โดยจะช่วยแบ่งเบาปริมาณการจราจรบนทางหลวงหมายเลข 35 หรือที่เรารู้จักกันในชื่อถนนพระราม 2 และยังช่วยเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับโครงข่ายเส้นทางคมนาคมของไทย ให้เดินทางสู่พื้นที่ภาคใต้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น เส้นนี้จะเปิดใช้งานได้ในปี 2568 และยังเชื่อมต่อกับทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก เป็นทางด่วนสายใหม่ที่จะมาช่วยลดปัญหาจราจรหนาแน่นของทางด่วนดาวคะนองและสะพานพระราม 9 เพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งลงไปยังภาคใต้ของไทย จะเปิดให้บริการได้ในปี 2567 ค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นยังเดินหน้าเติมเต็มโครงข่าย MOTORWAY และทางพิเศษเส้นทางใหม่ๆเชื่อมโยงภูมิภาคอีกหลายโครงการ ประกอบด้วยทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ส่วนต่อขยายยกระดับอุตราภิมุขหรือดอนเมืองโทเว ช่วงรังสิตบางปะอิน MOTORWAY วงแหวนตะวันตกช่วงบางขุนเทียนบางบัวทอง MOTORWAY สายนครปฐมชะอำ MOTORWAY ส่วนต่อขยายเชื่อมต่อสนามบินอู่ตะเภา MOTORWAY สายชลบุรีหนองคาย และทางพิเศษส่วนต่อขยายสายฉลองรัฐช่วงจตุโชติถนนวงแหวนรอบที่ 3 พร้อมๆกับการอัปเกรดถนนปรับปรุงและขยายทั้งถนนหลักถนนรองทั่วประเทศค่ะ เพื่อรองรับการเดินทางและการขนส่งสินค้าให้ได้รับความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย ทั้งการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซ จังหวัดบึงกาฬ ถนนแนวใหม่เชื่อมศูนย์ซ่อมอากาศยาน สะพานมิตรภาพแห่งที่ 3 จังหวัดนครพนม ทั้งสองโครงการจะแล้วเสร็จในปี 2567 ตลอดหลายปีที่ผ่านมาภาครัฐมีการลงทุนใช้จ่ายด้วยการพัฒนาบำรุงรักษาโครงข่ายถนนด้วยเงินงบประมาณเป็นจำนวนมากในแต่ละปีนะคะ ก็เพื่อให้คนไทยได้ใช้สัญจรทางถนนเชื่อมโยงจากเมืองสู่ภูมิภาคจังหวัดและตำบล และแม้ว่ารัฐจะไม่ได้ผลตอบแทนจากการสร้างถนนก็ตามแน่นอนว่าหากโครงข่ายถนนมีประสิทธิภาพ ย่อมมีส่วนส่งเสริมให้ประเทศมีความสามารถในการแข่งขันเชิงการค้าระหว่างประเทศได้ และสิ่งที่ตามมานั่นก็คือเศรษฐกิจและความเจริญของประเทศนั่นเองค่ะ